สามวันแล้ว พัฒนาขึ้นหรือเปล่า บอเมนซ้อมยำอยู่หม่องเก่าเด้ครับคือซ้อมแต่ละมือแต่ละคนต้องเช็คตัวเองว่าวันนี้เราดีกว่าเมื่อวานไหม ถ้าดีกว่าเมื่อวานถือว่าโอเคเรารีบทำเวลาปีนี้เป็นปีที่เรื่องเวลานะลงทุนน้อยสุดสำหรับเรื่องเวลาแต่เรื่องทุนทรัพย์เป็นปีที่ลงทุนเยอะสุด มีโชว์ใหญ่หรอมีการคือ ชุดเต้นบางเพลง ใส่งบเป็นล้านพวกนี้แค่เพลงเดียว เพื่อที่จะยกระดับพวกเรา ให้มีความมาตรฐานก็แข่งกับมาตรฐานของตัวเองที่เราก็ทำดีกันมาทุกปีถ้าเขาเฮ็ดบุดีเขาก็บ่มีงานแล้วทีนี้คือพอเวลาซ้อมมันหน่อยลงเนี่ย เขาก็หั่งวิ่งต้องเมื่อยต้องอดทน ต้องสู้ตอนนี้ก็คงไม่มีใครคิดจะถอยแล้วใช่ไหมครับ ลงทุนมาเยอะแล้วแมนบอ เราเหนื่อยมาเยอะแล้วให้ได้เก็บเงินเก็บทองในหาเงินช่วงนี้เราอาจจะเหนื่อย แล้วก็อาจจะบ่ได้มีกำลังใจเพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้ามือแต่เราก็ต้องมองอนาคตข้างหน้าว่าวงเขามีงานอยู่มีเงินที่เสียให้พวกเขาอยู่นะครับเราก็มองไปถึงตรงนั้นนะฮะตรงนี้เราก็อดทน นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรพี่แอนกับพี่บอยก็ไปออกงานคอนเสิร์ตก็ได้มา support เรื่องอาหารการกินเรื่องอุปโภคบริโภคกัน น้ำมาแล้วคุณหมอ เออมาแล้วสองมือน้ำบ่มาบางหันก็ ต้องขอบคุณนัดแล้วก็ทีมงานสร้างทอบที่เพิ่นไปขนน้ำให้ห้องอาบ นะครับ นี่แหละมันพอเวลามีปัญหาถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ย มันก็ผ่านพ้นไปได้ มันบ่มีอย่างสิมาต้านทานกำลังคนดอก รถสิบล้อลมปีนั้นจ้างรถแมคโครมา เอารถเอารถแมคโครมาดึงขึ้นบ่ขึ้น บัดนี้นี่ได้ใส่แห้งหางเครื่องเมดทุกคนนี่ แล้วก็นักดนตรีค้อนว้อยลอยกว่าคนนี่ ยกรถสิบล้อขึ้นแม่ อันนี้คือเรื่องจริงขนาดเอาแมคโครมาเขาเอาชั่วโมงละสี่ห้าพันเนี่ย เป็นชั่วโมงบ่ขึ้นวันนี้ขอแห้งจำได้ไหมใครที่มาอยู่ปีแรกปีสองจำได้ไหม เรา เฮ้าเนี่ย ไปยกซอยยกกันไอ้ซอยยกรถสิบล้อขึ้นสวยสามัคคีเท่านั้นที่จะเป็นพลังให้แก่พวกเฮ้าแล้วก็ให้อยู่อย่างแบบ ความอยู่แบบมีความสุขให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะครับ มองได้ว่าเป็นตะว่าว่าเป็นตะเคียดว่าเป็นตะน้อยเขาก็อดเอามันธรรมดามันอยู่คนส่วนหลาย เนาะมันเหนื่อยหมดแหละเราก้าวขาออกจากบ้านบางทีขนาดเราอยู่ที่บ้านเราก็ยังเหนื่อยเลยถูกไหมครับอันนี้เรามาแสวงหาความเจริญเราก็ต้องลงทุนหน่อย ที่สำคัญการลงทุนที่ ที่มีมูลค่าประเมินบ่ได้เลยคือจิตใจ ฝึกจิตใจให้อดทนกับทุกๆอย่างนี่เป็นการลงทุนครับผู้ใดมีความอดทนมีความคิดมีทัศนคติที่ดีเรื่องพวกนี้มันซื้อขายกันไม่ได้เลยถ้าใครคิดดีทัศนคติดีมีความอดทน บอมีมืออด นะครับวันนี้พี่แอนพี่บอยก็ไปคอนเสิร์ตมา ก็จะไปยาวๆอยู่หลายวันนะครับแต่ว่าก็ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้คือพี่ก็สิได้มาอยู่ตลอดแล้ว ช่วงกันยาก็จะมีพี่แอนแบบลุยเดี่ยวได้มาก็มาซื้อข้าวซื้อปลาอาหารซื้อชุดซื้อผ้า แล้วก็มือนี้มีเล็กๆน้อยๆมันอาจจะแค่นิดเดียวสำหรับทุกคนแต่มันก็ ตั้งใจที่จะแบ่งปันเพื่อเติมกำลังใจกันนะครับเอาพี่แอนคุยต่อ
<chuckles>
เอ่อ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ก็เป็นรางวัลน้ำใจที่ ที่เราตั้งใจที่จะมามอบให้ทุกๆคนนะคะ เริ่มเลยไหมคะ โอเค เอายังไงดีคะครู ตั้ง
ขึ้นไปข้างบนแล้วให้เด็กเดิน
อ่ะผู้หญิงก่อนลูก เรียงแถวมาเลยลูก ด้านนู้นเลยหนูลงด้านนู้นเลยค่ะ
แจกอีกแล้วพี่น้องแจกอีกแล้วครับพี่น้อง กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากบอสจากซ้อนะคร
อ่ะคุณครู ขึ้นไปัต่อแถว
บ
คุณครูขึ้นไปต่อแถว
อันนี้คือแดนเซอร์หญิงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด คนนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คนนะครับแดนเซอร์หญิง แต่แดนเซอร์ชายอยู่ที่ อ่า ห้าสิบสี่ คนนะครับผม แดนเซอร์ชายอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ คนนะครับ มี
มีน้องคณิ้งกับพลังเงียบเอบี
มีทุกวันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ตั้มหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม